รางวัลธนาคารแห่งปี Bank of the Year เป็นรางวัลที่มอบให้กับธนาคารที่มีผลประกอบการรวมยอดเยี่ยมที่สุดในรอบปี
ธนาคารที่ได้รับรางวัลธนาคารแห่งปี 2567 Bank of the Year 2024 ได้แก่ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนครับ ขอเรียนเชิญคุณกฤษ จันทโนทก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ขึ้นบนเวทีเพื่อรับรางวัลนะครับ
ต้องบอกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งความภูมิใจของชาวไทยพาณิชย์ทุกคนนะครับ เพราะเราได้รับเกียรติ 2 ปีซ้อนแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นความดีใจของพวกเรา แล้วก็เป็นผลพวงของการทำงานอย่างหนักของเพื่อนพนักงานทุกคนครับ ตอบได้เลยครับว่าองค์กรจะสำเร็จได้ก็อยู่ที่พนักงานนะครับ พนักงานไทยพาณิชย์ทุกคนตลอดระยะเวลาปีที่ผ่านมานั่นเองเนี่ยมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ดูแลลูกค้า เอาลูกค้าเป็นศูนย์กลาง แล้วก็บริการลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ารางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแห่งความสำเร็จของพวกเราทุกคนที่ตอบชัดเจนครับว่าการดูแลลูกค้าเป็นศูนย์กลางนั้นมีความสำคัญครับ จริงๆ กลยุทธ์ของเรานะครับก็คือ Digital Bank with Human Touch ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ประกาศมาแล้วตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะครับ ยังคงเป็นกลยุทธ์เดิมอยู่ครับ ในการที่จะประสานระหว่างเทคโนโลยีและความรู้กับการบริการด้วยใจของเพื่อนพนักงานไทยพาณิชย์ เราต้องการที่จะปรับตัวให้เป็น Digital Bank อันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ สิ่งที่สำคัญในการเป็นธนาคารที่อยู่คู่คนไทยมากว่า 117 ปี คือความยั่งยืนครับ พวกเราทุกคนที่ไทยพาณิชย์เชื่อมั่นว่าธนาคารแห่งนี้จะยั่งยืนอยู่ต่อไปอีก100 ปีข้างหน้า ดังนั้นการตอบแทนสังคม การดูแลเรื่องความยั่งยืน การปล่อยสินเชื่อสีเขียว แล้วก็การตอบโจทย์ต่างๆ ในเรื่องของการที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับลูกค้าของเราจะเป็นกลยุทธ์สำคัญครับ